โรคเบาหวานนะครับจริงๆก็เป็นโรคที่พบในคนไทยเยอะนะฮะโดยส่วนใหญ่ก็คือเกิดขึ้นจากการที่มันมีการขาด อินซูลินที่ควบคุมน้ำตาลหรือดื้ออินซูลินที่ควบคุมน้ำตาลซึ่งอินซูลินเนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมน้ำตาลในร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอินซูลินเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ปริมาณน้ำตาลในร่างกายเนี่ยจะสูงขึ้นฉะนั้นตอนมีอาการที่สูงขึ้นเนี่ยของน้ำตาลมันก็จะส่งผลต่อร่างกาย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับพวกเส้นประสาทส่วนปลายนะครับต่างๆรวมถึงเส้นเลือดเนี่ยก็จะมีปัญหา ทำให้หลายคนที่เราจะเห็นได้ว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเป็นบาดแผลแล้วหายยากนะครับบางทีต้องตัดแขนหรือตัดขาหรือตัดอวัยวะไปเลยนะครับรวมถึงในกรณีที่อาจจะมีปัญหาเบาหวานขึ้นตานะครับซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องประสาทตานะครับรวมถึงภาวะแทรกซ้อนอื่นๆอีกหลายอย่างครับ
รวมไปถึงอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดเกิดจากหนึ่งในอาการของโรคเบาหวานกำเริบ ที่ส่งผลให้รถของผู้ขับขี่รายนี้พลิกคว่ำบริเวณอุโมงค์ท่าพระมุ่งหน้าถนนจรัญสนิทวงศ์กรุงเทพมหานคร โดยรถยนต์คันเกิดเหตุได้เฉี่ยวชนผู้อื่นถึงสองครั้งก่อนมาประสบอุบัติเหตุหงายท้อง
ไม่รู้จอดรถซื้อของอยู่ข้างทางแล้วทีนี้ไอ้นี่ก็มา มาจอดมาชนตูดผมมันก็ออกพอออกมาคุยปุ๊บ เคาะประตูสามรอบสี่รอบไม่คุย เขาก็ไม่ออกมาคุยผมก็เออกลัว เมาหรือเป็นอะไรเปล่า กลัวมีปืนก็เลย ถอยเดินหน้ารถออกมาหน่อยนึงรถเราไม่มีปัญหามากก็เออ รีบไปทำงานก็ต้องมา ต้อง มาส่งแฟนปุ๊บ แล้วทีนี้เขาก็ออกรถมาเขาก็ตามมาเปิดไฟเลี้ยวตามมาตามมาปุ๊บตามมาเอ้า พออีกสักพักผมหลบเข้าซ้าย เขาหักชนเลยทีเนี้ย
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาการที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานรายนี้แสดงออกมา มีลักษณะคล้ายคนเมาควบคุมตัวเองไม่ได้พูดจาไม่รู้เรื่องจนถึงขั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตน คำถามคือ ทำไมเขาถึงมีอาการแบบนี้
อ๋อเหมือนกับเขาตั้งใจชนเราเลยเหรอครับ
อ่าหัก ตั้งใจชนเลยผมก็งง
แล้วก่อนหน้านี้ขับรถมาได้มีปัญหาหรือว่ามีอะไรกันหรือ
ไม่ไม่ไม่ผมมาจอดนานแล้วครับผมมาจอดอยู่ตรงนั้นนานแล้วจอดซื้อของเนี่ยซื้อกับข้าวอยู่หน้าร้านหน้าร้านเขา รู้อยู่ว่ารถคันนี้มาจอดชนท้าย
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรกับใครทั้งนั้นแต่นี่มันเมาหรือเปล่ายังไงผมไม่รู้เนี่ย
อืมอ๋อก็คือพี่สันนิษฐานว่าจะเมา
มีเบียร์มีอะไรด้วย เราเกลียดยุ่งไงเออมันหน่อยนึงแล้วก็ ไป
แล้วพอหลังจากที่ได้ชนกันแล้วครับทางคู่กรณีเราได้ลงมาคุยอะไรกันบ้างไหมครับ
ไม่คุยเลยไม่ลงมาเลยขับรถตามมาที่อย่างเดียว
อ๋อโอเค
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผลปรากฏออกมาเป็นศูนย์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ และในขณะที่ผู้ก่อเหตุถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจเขาก็ได้แสดงอาการคล้ายคนจะหมดสติ เจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตเห็นอาการผิดปกติจึงนำน้ำหวานมาให้รับประทานอาการของเขาจึงค่อยๆดีขึ้น
คือถ้าในกรณีที่เราติดตามข่าวกันก็จะทราบว่ามีกรณีที่สงสัยนะครับว่าผู้ที่ขับขี่ รายหนึ่งไปเกิดอุบัติเหตุและดูลักษณะท่าทางเนี่ยนะครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคล้ายคนเมา แต่พอไปตรวจแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยกลับพบว่าแอลกอฮอล์ไม่มีอยู่ในร่างกายลักษณะคือการเป่าแล้วไม่พบ นะครับแต่พอไปตรวจร่างกายเนี่ยก็เกิดข้อสงสัยว่าลักษณะอาการแบบนี้อาจจะเป็นลักษณะอาการน้ำตาลต่ำได้เพราะว่าประวัติจากตัวของผู้ขับรถเองเนี่ยบอกว่ามีโรคประจำตัวคือเป็นโรคเบาหวานนี่ก็เป็นการตรวจน้ำตาลก็พบว่าน้ำตาลต่ำจริงคือถ้าเราเห็นเนี่ยมันลักษณะก็คือเข้าใจไปเองว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนเมาแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันลักษณะของคนที่อาจจะควบคุมสตินะครับไม่ค่อยได้เพราะว่าในกรณีน้ำตาลต่ำเองเนี่ยแม้กระทั่งว่าในเรื่องของการที่บอกว่าหมดสติเนี่ยก่อนหมดสติก็จะมีอาการเบลอนะครับเดินอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ชัดเจนหรืออาจจะพูดคุยอะไรก็จะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าอาจจะการสื่อสารนะครับลำบากเพราะฉะนั้นเป็นภาวะที่ใกล้เคียงจะจะหมดสติละนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะที่เป็นอันตราย
ก็ต้องชื่นชมไหวพริบของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับเพราะความอันตรายของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำบางรายอาจถึงขั้นเสียชีวิต บทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์นี้ก็คืออย่าเพิ่งด่วนสรุปเพียงเพราะว่าภาพที่เห็นก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการประเมินอย่างรอบคอบด้วยครับก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป
ซึ่งในลักษณะน้ำตาลต่ำเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดภาวะที่อาการเบลอนะครับใจสั่นมือสั่นนะครับควบคุมไม่ได้แล้วก็อาจจะวูบหมดสติได้ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ขับขี่ยวดยานพาหนะซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันฮะถ้าเกิดเกิดภาวะแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเกิด อุบัติเหตุเนี่ยถ้าเกิดว่าเขา หยุดนะครับจอด แล้วก็ทานน้ำตาลหรือแม้กระทั่งว่าโทรหาใครให้มาช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จึงเป็นเรื่องที่ก็ถือว่าเป็นความประมาทอันหนึ่งนะครับว่า ในกรณีแบบนี้ไม่ควรจะทำให้เกิดภาวะจนถึงขั้นน้ำตาลต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำที่สำคัญก็คือในกรณีของคนที่เป็นโรคเบาหวานและต้องทานยาหรือฉีดยาเนี่ยหากต้องมีการขับรถเนี่ยต้องพกของหวาน นะครับอย่างเช่นน้ำหวานหรืออาหารที่มีรสหวานอยู่ในรถด้วยอันนี้ถ้าเกิดเริ่มมีอาการใจสั่นนะครับหรือเริ่มมีอาการเหงื่อออกมากกว่าผิดปกติเนี่ยก็ควรจะต้องรีบรับประทานคือจอดรถรับประทานนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับควรหยุด ควรหาคนมาขับรถแทนหรือไม่ถ้าเกิดอาการที่ค่อนข้างรู้สึกว่ามันรุนแรงก็ต้องโทรแจ้งนะครับหน่วยแพทย์ฉุกเฉินให้มาช่วยดูแลครับ
ไม่ใช่เพียงผู้ป่วยโรคเบาหวานเท่านั้นนะครับที่จะต้องระวังในการขับขี่ยังมีอีกหลายอาการที่ต้องระวังเช่นเก้าโรคหรืออาการที่ห้ามขับรถคือ โรคลมชัก โรคเกี่ยวกับสายตาอาการหลงลืมโรคหัวใจโรคเบาหวานระยะควบคุมไม่ได้โรคหลอดเลือดสมองโรคพาร์กินสันข้ออักเสบไขข้อเสื่อมและการกินยาที่มีฤทธิ์ทำให้ง่วงซึม คนรอบข้างหรือใครที่มีอาการเหล่านี้ต้องพึงระวังอยู่เสมอครับ เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกวินาที
จริงๆก็เป็นปัญหาของบ้านเราจริงๆนะครับถ้าเป็นย้อนเป็นสมัยแต่ก่อนเลยเนี่ยเราทำใบขับขี่ตลอดชีพกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำขับขี่ตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบ นะครับลองนึกภาพว่าถ้าเกิดไปถึงหกสิบเนี่ยจะมีโรคอะไรอีกหลายโรคเลยรวมถึงเก้าโรคที่เราพูดถึงนะครับซึ่งกลายเป็นว่าจะไปยึดใบขับขี่เนี่ยคงยากนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นเพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือต้องรณรงค์นะครับให้คนที่ขับขี่เนี่ยที่มีโรคประจำตัวพวกนี้ ต้องระมัดระวังหรือไม่ควรขับขี่ นะครับแต่ในเดียวกันปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปละมันก็เป็นลักษณะการต่อใบขับขี่นะครับตามระยะเวลาที่กรมการขนส่งกำหนดแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าทำใบขับขี่วันนี้นะครับแล้วเราไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วไม่มีอะไรแต่ในช่วงระหว่างทางเกิดโรคประจำตัว นะครับที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ อันเนี้ยมันก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของคนขับขี่ว่าก็ต้องระมัดระวังหรือไม่ควรขับขี่ นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับความจริงว่าใบรับรองแพทย์ในการที่ระบุเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่รถเนี่ย มันไม่ได้ลงรายละเอียดครบถ้วนทั้งหมดจริงๆในหลายกรณีเนี่ยมันเป็นลักษณะของการลงเพียงแค่ว่าไม่มีโรคประจำตัวไม่มีโรคติดต่อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็ใช้ได้แล้วซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องมีลักษณะของการตรวจนะครับครบถ้วน คือเรานึกภาพว่าถ้าเราไปพูดถึงระบบประสาทระบบหัวใจแล้วก็ระบบเรื่องของการมองเห็นเนี่ย แล้วถ้าเกิดใบขับขี่ใบเนี้ยที่จะต้องใช้เนี่ย มันก็ควรต้องตรวจระบบพวกนี้ทั้งหมด ถูกไหมฮะแต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นตรวจทั้งหมดอาจจะไม่ได้ตรวจสายตาด้วยไม่ได้ตรวจเรื่องของหัวใจไม่ได้ตรวจเรื่องสมองอาจจะใช้แค่ประวัติในการรักษา หรือแม้กระทั่งว่าการใช้การตรวจณตอนนั้นซึ่งไม่ได้ใช้เทคโนโลยีใดๆเข้าไปช่วยในการตรวจพวกนี้มันไม่มีความละเอียดเพียงพอเพราะมันไม่สามารถระบุได้เรื่องพวกนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เกิดภาวะอย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นเป็นตามข่าวอย่างต่อเนื่อง
เหตุระทึกขวัญ ทางช้างผ่าน เรื่องจริงผ่านจอ